ไลกาต้องแสดงให้ชาวดาวอังคารเห็นว่าเขามาอย่างสันตินะคะ ผมมาอย่างสันติจ้า ผมจะร้องเพลงประเทศไทยให้ฟังนะครับ ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นไง เป็นไง ผมคนไทยแท้นะครับ เอามันไม่เชื่อหรอกนะคะ มันฟังภาษาคนภาษาหมาไม่รู้เรื่องหรอก ทำไงล่ะ อ่ะแป๊บหนึ่งนะฮะ อันนี้เหรอ ดาว อันนี้ปุ๊บ นี่ครับ ปักธงค่ะ ปักธงค่ะ ประเทศอะไรวะเนี่ย ธงเป็นแบบนี้ เอาไม่ได้อีก เอาค้อนไหม ค้อนทุบหน้าแม่ง แม่งเอ้ย มองหน้าทำไมคะ นี่เลยไม่ได้อีก เอาไงดีล่ะ แป๊บหนึ่งค่ะ อ๋อ นี่ไง ทุบแตงโมออกนะคะ แล้วไง อ่ะ แล้วไง อ่ะ เอาธงเหรอ มาจิ้มเหรอ ปึ๊บ ปัก ปักเลยนะคะ ปักได้ไหม อ่ะ โอเค อ๋อ ธงขาวนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของความยอมแพ้ เอ้ย นี่นายยอมแพ้เหรอ ไม่นะ อ๋อ มาอย่างสันติใช่ไหม นอนไม่หลับเลยเลยค่ะ เพราะว่าเพราะดวงอาทิตย์อันนั้น มึงส่งขีปนาวุธไปยิงพระอาทิตย์เลยไหมล่ะ เออ รู้จักกับด็อกเตอร์ไม่ใช่เหรอ <laughs> ให้ด็อกเตอร์ยิงขีปนาวุธดับพระอาทิตย์แม่มเลย ไม่ได้นะคะ มันจะแบบว่า อะไรอ่ะ เอาภูเขาไฟเหรอ อ๋อ ภูเขาไฟระเบิด ทำให้มีฝุ่นฟันก้อนเมฆบังพระอาทิตย์นะคะ อย่าหาทำนะคะ เราสามารถตายได้นะคะ เออ ฝุ่นฟันเนี่ย